พอค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำยำผลไม้รวมนะคะ ผลไม้ก็จะมีหลากหลายนะคะ หลายอย่าง ก็จะมีสับปะรด ชมพู่ มีองุ่นแดงนะคะ สาลี่ แอปเปิลแดง แล้วก็ ฝรั่งค่ะ แก้วมังกรค่ะ ข้าวโพดนะคะ แครอทนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีมีพริกป่นนะคะ แล้วก็พริกแดง เราใช้พริกแดงกับพริกเขียวพริกสดด้วยนะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็มี จะมีน้ำยำนะคะ น้ำยำเราทำไปแล้วนะคะ น้ำปลากับน้ำตาลเคี่ยวใส่ด้วยกันนะคะ ก็มีกุ้งแห้ง ถั่วลิสงคั่ว ทำเลยค่ะ แอปเปิลเราจะไปแช่น้ำเกลือกับมะนาวก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ดำเนาะ แอปเปิลค่ะ แอปเปิลนะคะ หั่นเป็นเต๋านะคะ ค่ะอันนี้เราจะไปแช่น้ำเกลือนะคะ ข้าวโพดค่ะ สับปะรดค่ะ ค่ะ หอมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปยำกันเลยนะคะ ผลไม้ทุกอย่างเราเตรียมพร้อมแล้วค่ะ เตรียมทุกอย่างมาแล้วหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลงมือยำกันเลยนะคะ ค่ะ เราใส่น้ำยำที่เราทำไว้นะคะ ค่ะ นี่น้ำยำที่เราเคี่ยวไว้ แล้วจะใส่พริกป่นนะคะ อันนี้เราป่นเองนะคะ พริกป่น ใส่สักหนึ่งช้อนชาช้อนชาเนาะมะนาวค่ะ ชิมดูนะคะ อันนี้น้ำยำเราใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลแล้วนะคะ ชิมดูถ้าไม่พอเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำเชื่อมอีกค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เพิ่มน้ำเชื่อมอีกนะคะ ช้อนหนึ่งองุ่นแดงค่ะ แอปเปิ้ลแดง ฝรั่งชมพู่ค่ะ แก้วมังกรสาลี่ค่ะ สับปะรดค่ะ ข้าวโพดค่ะ หอมแดงค่ะ กุ้งแห้งค่ะ ถั่วลิสงค่ะ ใส่ลงไปค่ะโรยด้วยแครอทค่ะเสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ยำผลไม้เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวรัณยา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วนะคะ